ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับพงษ์ภูธร Channel เนาะครับเนาะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์ภูธร Channel เนาะครับ ในเสาร์ของวันที่10เนาะครับเนาะ วันนี้พงษ์ภูธรเดี๋ยวมาทำพิธีไหว้ปู่ไหว้ย่าเนาะครับเนาะปู่ฤาษีย่าฤาษีที่ เคยให้โชคให้ลาภพงษ์ภูธร ครับ พงษ์ภูธรพาเบิ่งกันหม่องปู่อยู่เนาะครับเนาะ หม่องที่พงษ์ภูธรฝันเห็นนะครับ ก็เป็นคือความฝันนี่หลีครับ ทั้งกลางโพ้นจะเป็นนั่น เป็นจอมปลวกอีกอันหนึ่งครับหม่องที่พงษ์ภูธรฝันเห็นปู่เนาะครับเนาะ อันนี้เป็นโพ้นเนาะครับเนาะมีต้นไม้ ก็มื้อนี้เป็นวันพุธเนาะครับแต่ก็ได้ มาเลี้ยงปู่เนาะครับเนาะ น้ำหมากผู้บุรี น้ำแดงมาไหว้ปู่ พร้าว แล้วก็ จะมาพาท่านผู้ชมมา ขอโชคขอลาภปู่ต่อนะครับเนาะ ขอโชคขอลาภปู่ย่าต่องวด หลังจากที่ไปเข้าฝัน พงษ์ภูธรก็ได้โชคได้ลาภเนาะครับเนาะ ก็ตามสัจจะเนาะครับเนาะ ที่เคยฝัน เกี่ยวกับปู่กับย่าปู่ย่า ที่ คลิปก่อนๆที่พงษ์ภูธรได้ลงทางช่องไปนะ เคยถามปู่กับย่าที่เป็นตัวเลขตัวเบอร์ ย่าว่าอย่ามาเว้าพวกว่ามีสัจจะพวกมนุษย์ว่าซั่น ทั้งๆที่บ่เคยฝันปู่เห็นปู่เห็นย่าเที่ยเนาะครับเนาะ ก็งวดที่ผ่านมา แอดมินเองก็ได้โชคได้ลาภกับปู่กับย่าเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาเลี้ยง ปู่ย่าเนาะครับเนาะ พา FC มาเลี้ยง ก็ได้จุดธูปเสี่ยงทายขอ ปู่ขอย่าเนาะครับเนาะ ก็ ขอติดตามไปนำกันนะครับท่านผู้ชม เพิ่งเห็นเลขหาเนาะครับเนาะ อันนี้อยู่ทางหนองอีเจกเลยครับท่านผู้ชม หนองอีเจกหรือหนองอาเจกก็บ่รู้จักละ คนก่อนๆอาจจะเป็นหนองอาเจกก็บ่จัก กันในช่วงในขณะที่ไหว้ปู่จุดธูปจุดเทียนอยู่นี่ก็ คอยเบิ่งเลขธูปเสี่ยงทายเป็นมากันเนาะครับเนาะ ว่าปู่สิให้ตัวใด เลขธูปนี่ทางช่องเฮานี่ก็ขอนำปู่เนาะครับเนาะขอนำปู่ฤาษีปู่เขียนให้ ครับ ในช่วงเวลารอเลขธูปเนี่ยครับเนาะ แอดสิพาไปเบิ่ง ปลวกที่โพนปลวกเป็นจอมปลวกที่หม่องย่าอยู่เนาะครับเนาะ คือในความฝันเลยครับท่านผู้ชม ปู่อยู่ทางเทิงย่าอยู่ทางล่าง ปู่อยู่ทางโพนเนาะครับ จอมทั้งจอม นะครับ ปู่อยู่ทางจอมแหละเป็นโพน ทางกลางเลย อยู่ยอดของโพนเนาะครับเนาะ ขออนุญาตถ่ายเด้อปู่ย่าเอ้ย ลูกหลานก็ได้ขอแล้วล่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขอขมาปู่ย่าเด้ออย่าถืออย่าสา อย่าซ่าลูกหลานเด้อ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ขอเพิ่งบุญบารมีปู่ย่านี่ล่ะ ผู้หูแจ้งตาทิพย์ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้อยู่ในศีลกินในธรรมลูกหลานฝันเห็นก็ห่มขาว ก็เป็นผู้ทรงศีลล่ะ ครับพาท่านผู้ชมมาส่องนะครับเด้อ อันนี้ ได้ปะแป้งขอ เบิ่งตัวโชคตัวลาภกับย่าเนาะครับเนาะ ย่าฤๅษี จีน เห็นตัวใดครับท่านผู้ชมหาเบิ่งเอาเด้อส่องเด้อ แดดนะครับเนาะหาแนวบังแดดจะเข้าก่อน ชัดป่ะครับนี่ครับ กล้องอาจจะส่ายจักหน่อยนะครับเด้อ เพราะว่ายืนอยู่ที่บ่ถนัด พงษ์ภูธรเห็น85ครับท่านผู้ชมเห็นตัวใดน้อเนาะ มันแม่นเด้อย่าเอ้ย ให้เป็นตัวโชคตัวลาภตัวที่ลูกเห็นนี่เด้อ ลูกหลานจะได้มาทำตามสัญญาให้ปู่กับย่า พงษ์ภูธรเห็น85ครับท่านผู้ชมอยู่ปลวกหญ้าเนาะครับเนาะ โพนปลวกหญ้าจอมปลวกหญ้า เดี๋ยวเรียกธูปย่าเนี่ยก็เรียกธูปปู่นี่เห็น53แล้วครับ ตัวล่างก็สิเป็นหัวเลข5ครับ เมื่อคืนนี้ แอดก็ได้ฝันเห็นอยู่ครับ ฝันว่ามาครับ ผู้หญิงผู้หนึ่งมากับผู้ใดบุ คนในบ้านล่ะครับ ฝันว่าได้มาหาโพนย่านี่ล่ะ ฝันว่าผู้หญิงผู้นั้นย่างขึ้นไปทางโพนนี่ พงษ์ภูธรเองก็เลยบอกเพิ่นอย่าขึ้นไปลงมาหม่องย่าอยู่ตอนนั้นสิเหยียบย่าเด้ว่าซั่นพงษ์ภูธรบอก ครับเพิ่นย่างขึ้นไปตรงนั้นเนาะครับเนาะ พงษ์ภูธรเลยบอกลงมาย่าอยู่หม่องนี้ว่าซั่น ก็ฝันว่าฝันแค่นั้นน่ะฝันเกี่ยวแค่นั้นแหละครับเมื่อคืนนี้ แต่ว่าก่อนหน้านั้น จะเว้าปาฏิหาริย์ให้ฟังเนาะครับเนาะท่านผู้ชม คือแอดนี่แหละมาเกี่ยวข้าวเนาะครับเนาะจ้างรถเกี่ยว จ้างรถมาเกี่ยวข้าว บาดที่นี่ เกี่ยวแล้วแล้วช่วง ค่ำๆเย็นๆ อัน พวกที่จะมาวัดทีนะครับเกี่ยวแล้วเพิ่นมาวัดทีบัดย่างมาฮอดนี่แหละครับท่านผู้ชม รอบๆโพนที่ปู่อยู่นี่ล่ะ GPS เนาะครับเนาะ GPS ที่วัดทีน่ะมาฮอดหม้องนี้ดับเนาะครับเนาะ ทั้งๆที่บ่เคยดับ เขาก็เลยย่างไปเถียงบาดไปใส่แบตก่อนใหม่ย่างมารอบสองเนาะครับเนาะ ย่างมารอบสองก็มาดับอยู่หม้องนี้อีกแล้วครับท่านผู้ชมหม้องโพนปู่อยู่นี่ล่ะ ผมบอกว่าก็เลยย่างมานำเพิ่น บอกว่าปู่เอ้ยย่าเอ้ยเพิ่นมาวัดที่ เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วก็เพิ่นมาวัดที่ให้เพิ่นวัดซะ บัดจนค่ำเฮ็ดบ่ได้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมมื้อรุ่น เขาก็ เอาเครื่องวัดมาใหม่สองเครื่อง เครื่องวัดมาใหม่สองเครื่องบัดทีนี้ก็ เตรียมแบตเตอรี่มาพร้อม บัดทีนี้ก็ ย่างมาฮอดหม้องเก่านี่ก็ บ่แม่นหม้องเก่าครับเลยหม้องเก่าไปจักหน่อยเป็นกอไผ่เลยเป็นกอไผ่เหลืองนะเลยหม้องเก่าไปจักหน่อย ดับอีก ครั้งที่สามก็ดับเนาะครับท่านผู้ชม บาดที่นี้ ก็เลยย่างไปหาพงษ์ภูธรอยู่เถียง เพราะอันวัดบ่ได้เด้มันดับหม้องเก่าอีกแล้วว่าซั่น บาดพงษ์ภูธรเลยย่างมาขอปู่เนาะปู่ให้เพิ่นนั่นวัดซะ เพิ่นก็อยากกลับบ้านวัดเก็บเงินเก็บทองให้เพิ่นกลับบ้านพงษ์ภูธรบอกเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่หน้าทั้งนั่งช่องเนาะครับเนาะทั้งแอดหน้าแอดที่หน้าแอดได้ทำ บัดทีนี้เทื่อที่สี่จังใดเนาะครับเนาะท่านผู้ชมมาวัดที่ มาขอปู่แล้ว เห็นครับหม่องที่ปู่อยู่มันเป็นดอนเนาะครับเนาะ อยู่หัวมุมหัวหน้าเจ้าของนี่แหละครับ นะเป็นโพนที่ปู่ย่าอยู่ นี่คือเว้าปาฏิหาริย์เนาะครับเนาะ ที่ทาง พวกมาวัดเขาเจ้าก็ว่าเครื่องบ่เคยห่างจักเที่ยพ่อว่าซั่น เครื่องผมคือมาห่างอยู่หน้าพ่อมีหยังอยู่บ่ว่าซั่นเพิ่นว่า พ่อ ทางช่องก็เลยบอกเพิ่นเนาะครับเนาะ ว่ามีปู่มีย่าอยู่ คันวัดบ่ถูกบ่ต้องนี่ปู่บ่ให้แล้วเด้พงษ์ภูธรว่าจั่งซี้ คันวัดลัดไปทั่วทีปลัดบ่ตรงเป้าตรงหยังนี่ เพิ่นสิบ่ให้แล้วทางช่องว่าเนาะครับเนาะ ครับปู่ย่าก็เป็นผู้มัก ความยุติธรรมอยู่เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาขอโชคขอลาภเนาะครับเนาะกับปู่กับย่าให้ได้โชคได้ลาภเด้อปู่ย่าเอ้ย ครับท่านผู้ชม เรียกปู่เนาะครับเนาะ เป็น53ตัวล่างบ่ชัดเจนเนาะครับท่านผู้ชม ตัวล่างขีดบ่เต็ม คือเลข0คือเลข5ก็บ่จัก ปู่ให้สองตัวบ่53บ่ ตัวล่างปู่บ่ให้เนาะครับท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อมาขอโชคขอลาภเสี่ยงดวงรัฐบาลสลากกินแบ่งรัฐบาล ครับ ของยาก็เห็นแล้วเนาะครับเนาะ ของยาก็เห็น85แอดมินนี่เห็น85ท่านผู้ชม ของปู่เห็น53ตัวบนเป็น5ตัวที่สองเป็น3ตัวที่สามจักเป็นหยังเบิ่งบ่ออกเลย มุนอุ้ยปุ้ย ปู่ขีดถิ่มปู่ลบถิ่มเนาะครับท่านผู้ชม เบิ่งเอาเด้อครับเด้อสำหรับ FC ที่ติดตามทางช่องเนาะครับเนาะ ที่ฝากติดตามมา พงษ์ภูธรก็มานำตามให้แล้วนะครับเด้อ แต่ว่าความฝันเนี่ย บ่ได้ฝันได้เกี่ยวเลขเกี่ยวเบอร์กับปู่เนาะครับเนาะ ฝันเมื่อคืนฝันว่าได้ย่างมาโพ่นปู่โพ่นย่าซื่อๆ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีด้วยครับเด้อผมมาเข้ามาชมช่องพงษ์ภูธร Channel FC ทุกท่าน ผู้ติดตาม ก็ฝากติดตามนะครับเด้อสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันในคลิปต่อไปนะครับเนาะสวัสดีครับ